เรื่องการสร้างฐานข้อมูล ให้ผู้ใช้คลิกเปิดโปรแกรมโดยคลิกที่ปุ่ม Start จากนั้นเลื่อนหารายการ Microsoft เอส คิว แอล Server สองพันสิบแปด จากนั้นคลิก เพื่อเลือกรายการ Microsoft เอส คิว แอล Server Management คลิกเพื่อเปิดโปรแกรม เอส คิว แอล ใส่รหัสผ่าน คลิก Connect ก่อนอื่นต้องทำการเพิ่มฐานข้อมูลที่ต้องการใช้งานก่อน โดยคลิกเครื่องหมายบวกที่หน้าชื่อเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นคลิกเครื่องหมายบวกหน้าหัวข้อ Database จากนั้นคลิกขวาที่ Database เพื่อเพิ่มฐานข้อมูล จากนั้นเลือก New Database จะปรากฏหน้าจอการสร้างฐานข้อมูล ให้ผู้ใช้ระบุชื่อ Database ผู้ใช้สามารถตั้งชื่อได้ตามต้องการ แต่ในที่นี้ตั้งชื่อคือ SAM เพื่อให้สอดคล้องกับชื่อระบบ จากนั้นคลิกที่แถบรายการ Option เพื่อเป็นการกำหนดให้สามารถใช้งานภาษาไทยได้ ให้ผู้ใช้ทำการเลือกส่วนของ Collation ให้เป็นไทย ซี ไอ เอ เอส จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค เพื่อทำการสร้างฐานข้อมูล เมื่อสร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้ว ผู้ใช้จะพบชื่อ Database ที่สร้างเมื่อสักครู่อยู่ด้านซ้ายมือ ภายใต้ชื่อเซิร์ฟเวอร์และหัวข้อ Database ในที่นี้ฐานข้อมูลชื่อ SAM ดังภาพ เมื่อเราสร้างฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการนำเข้าข้อมูลโดยการเปิดสคริปต์เพื่อสร้างข้อมูลเบื้องต้นในระบบ สามารถทำได้โดยให้ผู้ใช้คลิกที่เมนูไฟล์ เลือก Open เลือกไฟล์ สำหรับสคริปต์จะอยู่ในแฟลชไดรฟ์ในโฟลเดอร์โปรแกรมติดตั้งระบบบัญชีโรงเรียน โฟลเดอร์ Database คลิกเลือกสคริปต์ SAM แล้วคลิกที่ปุ่ม Open เมื่อเปิดสคริปต์เรียบร้อยแล้ว สำหรับท่านใดที่สร้างชื่อฐานข้อมูลเป็นชื่ออื่นที่ไม่ใช่ XAMPP ให้ทำการเปลี่ยนชื่อฐานข้อมูลในบรรทัดแรกจาก XAMPP เป็นชื่อที่ตั้งเอาไว้เสียก่อน จากนั้น จึงจะทำการสร้างฐานข้อมูล หากใช้ชื่อ XAMPP เหมือนที่ในวิดีโอแนะนำ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใด ๆ จากนั้นให้ผู้ใช้คลิกที่ไอคอน Execute เพื่อสร้างข้อมูลต่างๆ เมื่อสร้างข้อมูลต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงข้อความ แสดงสถานะการทำงานด้านล่าง เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างฐานข้อมูล